สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ และที่นี่ก็คือวัดถ้ำเอราวัณนะคะ วัดถ้ำเอราวัณนะคะ สิ่งแรกเลยที่ส้มได้ยินจากโจนะคะ ก็คือโจบอกว่าโจประทับใจมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เดินขึ้นบันไดไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปพบกับพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ประดิษฐานอยู่หน้าปากถ้ำเลยค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลย โจบอกว่าเดินขึ้นไปพอเห็นพระพุทธรูปแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะ และนี่ก็คือบันไดที่เราพิชิตขึ้นมานะคะ ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเอ็ด ขั้นค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีรูปที่เป็นรูประหว่างทางที่เราถ่าย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าท่าทางโพสต์ของพวกเราสองคนนะคะ ก็เก็บภาพมาให้เพื่อนได้ชมค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินไปพักไปถ่ายรูปไปค่ะ เพราะว่าบันไดเนี่ยมีถึง หกร้อยยี่สิบเอ็ด ขั้นเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็มีการสร้างขึ้นมานะคะ โดยพระครูปลัดฝั้นปาเลสโกนะคะ ธุดงค์มาพักบริเวณเชิงเขา แล้วก็บริจาคทรัพย์ร่วมกับชาวบ้านสร้างรูปปั้นช้างเอราวัณขึ้นมาตามเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราจะเรียกว่าถ้ำช้างนะคะ ต่อมาเนี่ยพอมีชื่อวัดว่าวัดถ้ำเอราวัณก็เลยเรียกว่าวัดถ้ำเอราวัณโดยปริยายค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็มีให้ตีระฆังด้วยนะคะ มีภาพค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆของพระพุทธรูปค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เป็นจังหวัดที่เล็กๆ แต่ว่าก็วัดนี้นะคะ เป็นหนึ่งในหลายๆวัดที่หนองบัวลำภูที่เราประทับใจค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่เล่าตอนต้นนะคะ อยู่ปากถ้ำแบบพอดิบพอดีเลยค่ะ การที่มุมของแสงหรือว่าการที่เราเดินไปเห็นท่านตั้งสง่างามอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่าแบบหายเหนื่อยนะคะ สำหรับโจนะคะ แต่ว่าสำหรับส้มๆยังเหนื่อยอยู่ค่ะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด้านในถ้ำเนาะ ถ้าเพื่อนๆเคยไปเที่ยวถ้ำหรือว่าเคยไป เดินถ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็พอจะนึกออกว่าบางที่เนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ให้เราสักการะด้วย บางทีก็เข้าไปดูพวกหิน งอกหินย้อยประมาณนี้ค่ะ หนองบัวลำภูก็จะอยู่แถวๆไปทางอีสานแล้วก็จะอยู่ติดกับอุบลราชธานีนะคะ เพราะว่าเราจำได้ว่าเราไปหนองบัวลำภูพร้อมกับทริปที่เราไปอุบลค่ะ บางทีเพื่อนๆเป็นไหมคะเวลาไปเที่ยววัดที่เก่าแก่เนาะหรือว่าวัดที่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่อยู่ด้านบนถ้ำเอยหรือว่าด้านบนเขาเอยแล้วเป็น วัดที่แบบโบราณเราก็จะอดนึกไม่ได้นะคะว่า เอ่อสร้างกันมาได้ยังไงหรือว่าจะต้องใช้ความศรัทธาขนาดไหนถึงจะสร้างมันขึ้นมาได้ เพื่อนๆคิดเหมือนส้มไหมคะ ส้มว่าความศรัทธาแล้วก็ความมุ่งมั่นของชาวบ้านหรือว่าการที่พระธุดงค์ร่วมมือกับชาวบ้านมันเป็นอะไรที่ ทำให้พวกเขาศรัทธาแล้วก็เป็นจุดกำเนิดของ สิ่งดีๆรวมไปถึงวัดแห่งนี้ที่เราพูดถึงเรื่องเล่าเมื่อตอนต้นด้วยนะคะ คุณโจนะคะหน้าตายิ้มแป้นแล้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าเดินขึ้นมาหกร้อยยี่สิบเอ็ดขั้นเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ถ่ายรูปก็จะเสียเที่ยวนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อดูรูปพวกเราสองคนนะคะ วัดเมืองไทยนะคะมีจำนวนมากมาย มากๆเลยค่ะ เรียกว่าเราก็คิดว่าเราไปเยอะแล้วนะคะแต่ว่า เราก็เจอวัดใหม่ๆตลอดเลยค่ะแล้วก็ยังรู้สึกว่า เรายังไม่ได้ไปอีกเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปวัดหรือว่าเดินทางไปแล้วพบเจอวัดไหนน่าสนใจสามารถเขียนในคอมเมนต์บอกพวกเรามาได้นะคะถ้ามีโอกาสพวกเราก็จะตามรอยเพื่อนๆไปด้วยค่ะ หรือหากเพื่อนๆอยากให้เราปรับปรุงอะไรในช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตไหมคะว่ามีคนมาเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ด้านหลังส้มเนาะ แต่ว่าตอนที่เราไปก็คนไม่มากค่ะ และนี่ก็คือถ่ายให้เห็นอีกชั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าลานช้างนะคะ ซึ่งจะมีป้ายวัดถ้ำเอราวัณอยู่ตรงนี้ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ